เออ วายสองตัวยังไงต่อ โบ๊ะพันหนึ่งร้อยหกสิบจัดไป ฟื้นพอเลิก สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ PNR สองเจ็ด นะทุกคนนะวันนี้จะพามาเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิมเหมือนทุกๆวันเลยนั่นเพื่อนนะจัดไปวันนี้มาจองหนึ่งนะเมื่อวานทุบมาจองสองไปนะได้มาโอ้โหก็กำไรก็โอเคอยู่นะเพื่อนนะวันนี้ก็จะมาเอาอีกมาจองหนึ่งนั่นเพื่อนตามได้รีบตามนะช่วงนี้มาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายนั่นเพื่อนนะโอเคฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ของเรานะสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นั่นเพื่อนนะโอเคอย่าพูดมากเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะวันนี้เหมือนเดิมครับทุนสามร้อย bet สิบ auto สามสิบมาจัดไปเออวันนี้มาแบบเร่งรีบนะเพื่อนนะจัดไปนะได้แล้วเลิกเหมือนเดิมมาโอเคมาถึงก็ combo แล้วนะเพื่อนนะอืมอืมยังไงนะทุนสามร้อย bet สิบจะมาไหมวันนี้แต่ผมว่าช่วงนี้แม่งจองหนึ่งแม่งเล่นยากกว่าจองสองนั่นเพื่อนนะมันไม่ค่อยให้นะกำไรมันก็ให้แหละแต่ว่าให้น้อยๆอ่ะนะมาอีเหลี่ยมช่องสามไหมอือหือเออเหลือเบ้โอ้โหนิ่งกิ๊บเพื่อนๆอะไรวะเนี่ยไม่มีแบบโบ๊ะบ้าเลยนะโหดูดิดูดจะหมดละทุนร้อยหนึ่งละอือหือโอ้โหเพื่อนๆผมว่าเกลืออ่าหมดก็เติมอีกมาหมดก็จะเติมอีกนะเติมเดี๋ยวนี้แหละเติมให้เห็นกันจะเลยนะมามารีบหมดรีบหมดรีบหมดเอาไหลว่ะเฮ้ยขึ้นมาคืนว่ะเฮ้ยอือหือ bet สิบ auto สามสิบขาดทุนนั่นเพื่อนนะเกลือนะเกลือจัดเลยนะโหอะไรวะเฮ้ยยังไงเนี่ยเกลือเกลือเกลือเดี๋ยวสักครู่นะหรือว่าเราจะตกมาเป็น bet ห้าดีไหม
快点吧，
หรือว่าจะ bet สิบต่อ
我等的花都谢了。
เอายังไงดี อ่ะ bet สิบสองแล้วกันมา โอเคเอาตัวสามสิบมาเดี๋ยวลองดู bet สิบสอง bet ที่ไม่ค่อยได้เล่นนั่นเพื่อนนะว่าจะยังไงนะ เผื่อมันจะห้ามเผื่อมันจะมาให้นั่นเพื่อนโห แต่ดูไปเหมือนจะดูดส่วนใหญ่ต้องได้เติมนะเพื่อนนะเฮ้ยอุ้ยอีแดงเต็มจอดิโบ๊ะโอ้โหสามเก้าหนึ่งมาฟื้นเพื่อนฟื้นฟื้นฟื้น เฮ้ยฟื้นว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย จะหมดอยู่แล้วโอเค ยังได้อยู่นะ มาเดี๋ยว เออ สวย มา ฟรีตัวเดียว มา โอ้โห เฮ้ยดูดวะเพื่อนๆดูดวะ เอออย่างนั้นดิวะอีแดงมาดิโบ๊ะ จัดไปมาลุ้นฟรีอีกตัวหนึ่งมาไหมหล่นมาโบ๊ะไม่มา <laughs> เชียร์เหมือนเชียร์มวยนะเพื่อนนะ อือหือ โอ้โหนิ่ง นิ่งมาก มาคอมโบหน่อยเฮ้อ อือหือ เอออย่างนี้ดิ ไหลมาอีก อือหือ bet สิบสองก็เกลือนะมาแค่ช็อตเดียวช็อตเดียว <laughs> ช็อตเดียวเท่านั้น มาให้แค่ฟื้นแล้วก็ดูดไปคืนนั้นเพื่อนนะ ยังไงต่อ โอเคหมด ก็ยังยังได้ลุ้น อือหือ เออ โอเคสองกลมสองขีด ยังไงต่อ เออมาเดี๋ยวเพิ่ม bet bet เยี่ยวตัวสิบยังไง ว่าสองตัวอีเขียวต้องมานะโอ้ย เขียวช่องสามอ่ะ อือหือ
二条。
สวย มาเข้าฟรีจัดไป สิบสองหมุนมา ต้องปังนะเบ็ดยี่ ไม่ได้แล้วแหละ ต้องฟื้นต้องฟื้น เออ วายสองตัวยังไงต่อ โบ๊ะพันหนึ่งร้อยหกสิบจัดไป ฟื้นพอเลิก <laughs> ขอสองพันเลิกเลยนะเพื่อนเหมือนเดิม สำหรับผมนะเหมือนเดิมสองพันเลิก มา น่าจะน่าจะแค่หมดหมดฟรีนี้นะอีกแปดหมุนสุดท้ายนี้นะผมน่าจะเลิกกันนะเพื่อนนะเพราะว่า มันไม่ได้แล้ว ดูไปเหมือนไม่มา เออ เออไหลไปดิ เฮ้ยห้าขีดไม่มานั่นเพื่อนนะ โอเค วายสองสองสามไงห้าเต็มแผงโบ๊ะสองร้อยสี่สิบจัดไป
一点红。
วายสองตัวไงต่อ เออ
二条。
อย่างนั้น โอเค อย่างนั้นโบ๊ะอือหืออีแดงมาช่องแรกเหอะโบ๊ะเลย โอ้โหเพื่อนๆวายสามตัวงี้น่าจะได้นะสองพันแปดไปแล้วโอเค แค่นี้ถือว่ากำไรนะเอาแค่นี้แหละ <laughs> บอกเลยผมไม่ต่อนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหน้าก่อนนะเผื่อแบบว่า อีกสี่หมุนสุดท้ายนี่เผื่อจะขึ้นสามพันน่าจะพอกดพอเลยนะเพื่อน ตามสูตรของเรานะสูตรหนี <laughs> โบ๊ะไปร้อยยี่สิบโอ้โหสองพันเก้าขออีกห้าสิบบาทมาสามพันโบ๊ะ สวย วายทั้งสองไง เออ อืม เออไอ้เหี้ยมีสัมภเวสีสัมภเวสีมากวนผมนะ ไอ้เหี้ยแม่งผมทำคลิปอยู่ดูดิ แหม จัดไปสองพันห้าเพื่อนนะเบ็ด สำหรับเข้าฟรีนี้มา เดี๋ยวขอกดตอบผมอยากได้สามพันอ่ะมันจะมาไหม โอ้โหอีกแค่ร้อยเดียวมาร้อยเดียวอ่ะสามพันเพื่อน อะไรวะเนี่ย มาโอเคสองพันเก้าสองพันเก้า <laughs> ไม่เอาเอาต่อ มา เบ็ดสี่สิบลุย เฮ้ยผมจะตั้ง limit แค่ถึงแค่สองพันห้านะถ้า ถ้าต่ำกว่าสองพันห้าเนี่ยผมไม่เอาแล้วนะ ถ้าใน เออตั้งแต่พันเก้าลงไปเนี่ยถึงสองพันห้าถ้ามันเสียก็ปล่อยเสียเลย เอาแค่นี้นะ เออ ขอ combo หน่อยเถอะ
一点红。
เพื่อนๆรีบตามนะผมมาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายนั้นเพื่อนนะ ตามได้นะมาจองหนึ่งกำลังมานะช่วงนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะมาแค่ผมหรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมแตกนั่นเพื่อนนะ แต่ในโบนัสไทม์มันมานั่นเพื่อนต้องจัดนะ มายังไง เออช่องสามต่อดิโบ ดูดว่ะเพื่อนดูดดูดดูด เดี๋ยวถ้าถึงแค่หกร้อยพอ เออ ขึ้นมาเจ็ดร้อยคืนอีก เดี๋ยวถึงแค่หกร้อยนะเพื่อนนะ ถ้าหกร้อยเมื่อไหร่ก็พอเลย มันไม่ไหลแล้วแหละ เออ น่าจะไม่ไม่มานะเพื่อนนะ อืมดูดจริงๆ โอ้โหเตลิดว่ะ เฮ้ยไม่ทันกดไม่ทัน เดี๋ยว ให้มันขึ้นมาไหม <laughs> มาเอาแค่พันห้าก็ได้นะ มาแค่พันห้าก็ได้ เฮ้ยโห ขึ้นไปดีดไปพันเจ็ดสองพันเจ็ด อืมมันยังไงดี เออ เอาไปเอาไป ไปก็ไป เผื่อมันจะเด้งขึ้นนั้นเพื่อนนะ โอ้ พอว่ะ อีกโหเสียสี่สิบโอเค พอละ พอแล้ว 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 โอเค สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะเพื่อนนะ แล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะเพื่อนนะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังยังไม่รู้ว่ากลุ่มโบนัสไทม์ของผมคืออะไร กลุ่มโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกช่วงเวลาเปอร์เซ็นต์เกมที่มันแตกนะเพื่อนนะ เกมที่มันปัง แล้วก็มีตั้งแต่ช่วงเวลาเช้าบ่ายค่ำดึกนะเพื่อนสามารถกดเข้าไปดูได้ทุกช่วงเวลานะ โอเคนะเพื่อนๆนะ โอเคฮะ ทุนสามร้อยได้มาสองพันหกร้อยก็เท่ากับว่าได้กำไร สองพันสามร้อยนะเพื่อนนะ โอเค แค่นี้ก็พอได้นะเพื่อนนะ <laughs> ดึงไม่ไหวนะ โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาจัดมาจองสองให้นะเพื่อนนะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อืม